ตอนแล้วดูทุย ตอนนี้นี้เราเป็นรองแค่ปืนบ้านอะไรไอ้นี่ก็เราก็มีฝีมือเราก็เยอะกว่า เล่นไปใจเพื่อนไว้ชนะได้อยู่ละเหมือนแก๊งก่อนที่เราตบมาเฮ้ยได้ดีลูกวิโต้
แจกครับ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 
สันติสันติ
เฮ้ยใครแหลมอ่ะเอ้ย มันบอกเป็นแนวนะเนี่ย
ไกลกว่า ไกลกว่า
เราเรียกเราเรียกเอง เสียงมึงดังหน่อยสัตว์ตายดิเฮีย
ไอ้ไล่ปืนเขาหน่อยดิไล่ปืนเขาหน่อยดิ
ตายดิเฮีย
ฉันก็ว่ามันดีเท่ดูเข้ากับเธอดีเปิดเพลงไปแล้วก็ replay แต่ฉันนั้นยังไม่มีชีวิตฉันยังไม่ดี
ตาย
เธอจะลืมฉันหรือเปล่า ถ้ามีคนรักเธอมากมายเธออาจไม่ใช่เธอคนเก่า
ตายดิเฮีย
คงเดียวได้แต่เวลาเธอเศร้าไม่มีใครให้เล่า ฉันอยู่ตรงนี้ที่เดิม
แต่เฮียอะไร
มองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่โต
โง่จัด
นี้ตัวฉันก็เป็นดาราเธออาจอยู่สูงเหมือนดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปล่า
ตายไปเฮีย โง่จริงๆนะมึงเนี่ย มึงมั่นใจเหรอ แล้วเป็นเฮียอะไรล่ะ แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะสัตว์ แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะน้อง
คนรวยๆใจที่และฉันไม่มีอะไร ฉันไม่มีอะไรที่จะได้ได้เธอ ให้ไปในแสง
โง่ไอ้สัตว์
เบรกเบรกเบรกให้พี่
ยืนยืน
เบรกให้พี่จับไป
มันจะดับเหี้ย
โง่ไอ้สัตว์
มันฟรีมันไปเลยมันด้วยดี มึงทุบเลยมึงทุบเลย
โง่สัตว์เฮ้ยปืนมาตาย
นอนพุดเดียวแล้ว
ตายแล้วตายแล้วมีเสียงหรือเปล่าล่ะหนูมีเสียงไหม
อย่าแพ้ว เฮ้ยมาปะ อี พี เพิ่มนะลองนะ โง่จัดไอ้เหี้ยมึงการลำเป็นป้ายสัตว์
ภาพเธอขึ้นบนแผ่น
อีควายอีแก๊สอีโง่ มึงไปไหนไอ้สัตว์ มึงจะไปไหนหลบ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 
มึงทำอะไรกูได้มึงทำอะไรกูได้
ทำได้ป่ะไอ้สัตว์มึงทำได้ป่ะไอ้สัตว์เสียงได้ปะเสียงได้ป่ะไอ้สัตว์เสียงได้ปะ
มองไปทางไหนก็มีแต่ซูเปอร์สตาร์จะดังแค่ไหนก็ยังไม่พอบางคนกำลังขอพรในวันพรุ่งนี้ตัวฉันได้เป็นดารา เธออาจอยู่สูงเหมือนดาวบนฟ้าฟ้าฉันจะขึ้นไปล้างตาแต่รอฉันก่อนฉันยังไม่ได้ยอมไม่รู้ไว้ว่ารักเธอมากนะถึงฉันอาจจะล่าช้า รอฉันก่อน มันมันไม่ได้นอน
เพลงเพราะพี่ร้องเพลงเพราะ
พี่ก็คิดดูว่าพี่ชนมยังกรีดร้องอ่ะ
บอกความจริงทุกอย่างที่ เหี้ยเริ่มมาก็ร้องผิดเลยอ่ะ เกินไปหรือเปล่า ด้วยการหักหลังทำลายหัวใจเชียน